ครับ สวัสดีครับ ผมคอนเนอร์ครับ เทพพรชัย หอมใจมั่นครับ จากสาขาวิชาวิศวกรรมปิโตรเลียมและเทคโนโลยีธรณีครับ ปัจจุบันนะครับเป็นวิศวกร Plug and Abandonment Engineer ครับ ทำงานเกี่ยวกับการ ปิดหลุมนะครับ การปลักหลุมของหลุมผลิตปิโตรเลียมที่หมดสัมปทานแล้วครับ คืนให้กับทางกรมครับ สาขาวิชานี้นะครับจะเหมาะกับคนที่ ค่อนข้างที่จะมีจินตนาการสูง แล้วก็ชอบค้นคว้าทางด้านของเทคโนโลยีครับ สาขาวิชานี้นะครับในช่วงที่เข้ามาในตอนปีสองนะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับความรู้ทางด้านของธรณีครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อขึ้นปีสามแล้วก็ปีสี่นะครับก็จะเน้นไปทางด้านของความรู้ทางด้านของปิโตรเลียมครับทางด้านของการขุดเจาะ การผลิตนะครับแล้วก็การสำรวจครับ ผมชอบวิชา ของปีสามนะครับก็คือ Drilling Engineering นะครับแล้วก็ทางด้านของ Production Engineering ครับเพราะว่า เป็นการที่เราได้ใช้ความรู้แล้วก็จินตนาการนะครับทำให้เรามองเห็นภาพเกี่ยวกับตัวของหลุมปิโตรเลียมแล้วก็หลุมผลิตครับแล้วก็ได้การคำนวณครับเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ชอบทางด้านของเลขแล้วก็การคำนวณครับ ความท้าทายนะครับของสาขาวิชานี้ก็คือหนึ่งเลยจะเป็นเรื่องของการสอบนะครับ เนื่องจากว่าสาขาวิชานี้นะครับจะมีการสอบที่ค่อนข้างที่จะบ่อยหรือบางทีอาจจะสอบแทบจะทุกวันนะครับส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของทางด้านของคะแนนครับ บางวิชานะครับอาจจะไม่มีการสอบย่อยนะครับอาจจะสอบครั้งเดียวหรือว่าบางทีไม่มีคะแนนเก็บอาจจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคะแนนเลยครับ ก็ช่วงโควิดนะครับก็เป็นอย่างที่เรารู้ว่าในช่วงแรกนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเรียนแบบออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในช่วงต่อมานะครับอาจจะมีการผสมผสานทางด้านของ onsite แล้วก็ออนไลน์หรือว่าเป็นไฮบริดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับผมนะครับในช่วงที่เป็นโควิดก็จะต้องมีวินัยมากขึ้นนะครับก็คือจำเป็นที่จะต้องทบทวนนะครับอ่านหนังสือทุกวันหลังจากที่เราเรียนจบคลาสนะครับแล้วก็มีคำถามกับอาจารย์ตลอดครับเนื่องจากว่าบางทีนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง เข้าใจให้มันลึกซึ้งนะครับ แล้วก็บางอย่างเราไม่สามารถที่จะ เห็นภาพหรือว่าตัว material จริงได้ครับ ก็จะต้องเน้นตรงนี้มากขึ้นมากกว่าตอน on-site ครับ เอ่อชีวิตในมหาวิทยาลัยนะครับในช่วงแรกๆนะครับ ในช่วงปีหนึ่งก็จะเป็นเด็กเรียนครับปกติไม่ไม่ค่อยไปไหนสังสรรค์กับเพื่อนนะครับกลับห้องอ่านหนังสือตลอดครับในช่วงปีสองก็ ยังเป็นเหมือนเดิมครับเหมือนตอนปีหนึ่ง พอเริ่มเข้าช่วงปีสามหรือว่าปีสี่นะครับเราก็เริ่ม จะ มีไปสังสรรค์บ้างนะครับแต่ว่าก็ยัง maintain ในด้านของการเรียนอยู่ให้อยู่ในระดับที่พึงพอใจครับของตัวเราเองครับ ก็ ผมเป็น รองประธานนะครับของ สมาคมวิศวกรรมปิโตรเลียมของสุรนารี chapter ของเราหรือว่าของมหาวิทยาลัยเรานะครับ ในสิ่งที่ได้รู้นะครับก็เราจะได้ทักษะทางด้านของการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลหรือว่า interpersonal skill ครับก็คือในระหว่างที่ไปนะครับผมจะต้องไป เป็นตัวแทนของการร่วมประชุมนะครับของ ระดับ global นะครับระดับประเทศหรือว่า ระดับประเทศไทยอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องใช้การสื่อสารซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะก็ทำให้ผมได้ทักษะทางด้านนี้มานะครับอย่างที่สองก็คือผมได้ทางด้านของ connection ในการทำงานหรือว่า connection ทางด้านของ chapter ของเราเพราะว่า มันเป็นการ เข้าร่วมที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายครับ เส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับ หนึ่งเลยก็คือ ขยันครับแล้วก็ตั้งใจ และต่อมานะครับก็คือในเรื่องของความไม่ย่อท้อต่อเป้าหมายของเราครับ ฝากถึงน้องๆนะครับ ก็ ความพยายามเล็กๆนะครับจะ เป็นผลรวมไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตครับ ผมขอขอบคุณตัวเองนะครับที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณบุคคลเบื้องหลังนะครับก็คือครอบครัวทางด้านของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ที่สำคัญของมหาลัยก็คือจะเป็นของทางด้านของ อาจารย์ครับที่สนับสนุนผมทำให้ผมมีวันนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ